สวัสดีครับ กระแสข่าวดังแล้วครับ แบก 20 ล้านกลับไทย เปิดบ้านเทนนิส พาณิภัค คว้าเหรียญทอง 2 สนาม เทนนิส เผย คว้าเหรียญทองเทควันโดเวิลด์กรังด์ปรีซ์ผลการแข่งขันเทควันโดเวิลด์กรังด์ปรีซ์ 2022 ที่เมืองแมนเชสเตอร์ ประเทศอังกฤษ เมื่อวันศุกร์ที่ 21 ตุลาคม 2565 ความหวังของคนไทยสำหรับรุ่นหญิงนั้นก็คงไม่พ้นรุ่น 49 กิโลกรัมหญิง เทนนิส พาณิภัค วงศ์พัฒนกิจ เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกปี 2020 ที่ญี่ปุ่น ในการลงแข่งนั้น พาณิภัคชนะตั้งแต่รอบ 16 คนจนเข้าชิงกับเมิร์ฟแดนเซลจากตุรกี คู่ปรับเก่าจากสนามที่ผ่านมา ผลปรากฏว่าไทยยังผลงานยอดเยี่ยม เอาชนะได้ทั้ง 2 ยก ซึ่งสกอร์นั้นก็คือ 1-0 และ 3-2 คว้าแชมป์ไปครอง นอกจากนี้ยังได้ทำให้เธอนั้นยืดสถิติไร้พ่ายในรุ่นนี้ออกไปเป็น 3 ปี 10 เดือนกับ 29 วัน ซึ่งเทนนิสพาณิภัคนั้นแข่งเทควันโดมากว่า 15 ปีแล้ว และคว้าเหรียญทองมาถึง 32 เหรียญ และยังเป็นเจ้าของเหรียญทองเหรียญแรกของประเทศไทย จากรุ่นเยาวชนหญิงน้ำหนักไม่เกิน 44 กิโลกรัม ในการแข่งขันโอลิมปิกเยาวชน หรือ Youth Olympic Games ครั้งที่ 2 ที่เมืองนานจิง สาธารณรัฐประชาชนจีน และนอกจากนี้เธอยังได้เป็นแชมป์เทควันโดโลกในปี 2015 รุ่นไม่เกิน 46 กิโลกรัม และในปี 2019 รุ่นไม่เกิน 49 กิโลกรัม พาณิภัคเป็นแชมป์เทควันโดคนที่ 4 ของประเทศไทยอีกด้วย และเรือตรีหญิงพาณิภัค วงศ์พัฒนกิจ หรือชื่อเล่นว่าเทนนิสนั้นเกิดเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม พศ 2540 เป็นนักเทควันโดหญิงทีมชาติไทยที่ได้รับเหรียญทองจากการแข่งขันโอลิมปิกฤดูร้อนปี 2020 ที่ประเทศญี่ปุ่น และเหรียญทองแดงจากโอลิมปิกฤดูร้อนในปี 2016 ที่ประเทศบราซิล ในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 49 กิโลกรัม แชมป์เทควันโดโลกในปี 2015 รุ่นไม่เกิน 46 กิโลกรัม และในปี 2019 ในรุ่นไม่เกิน 49 กิโลกรัม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นนายทหารกีฬาสโมสรและกิจกรรมพิเศษ แผนกกีฬาสโมสรและกิจกรรมพิเศษของกองการสโมสร กรมสวัสดิการทหารอากาศ กองทัพอากาศ ขอขอบคุณข่าวจากไทยสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ